คนสะบัดหมูกรอบ ชานมไต้หวันแบบ original ชุ่มฉ่ำมาก ให้เราอะแกะเครื่องรางก่อนแล้วค่อยไป activate นะคะ
สามารถมาเก็บแลนด์มาร์กได้
ลมแรงมาก
แต่
คนดูในนี้แบบสวยมากเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของชัยชนะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 LGBT มาเรียกร้องสิทธิของตัวเองจะโดนจับนะคะ
จะแนะนำให้ไปอ่านอันนั้นคือร้องไห้เลย
ฝากถุงเลยได้ปะ อันนี้เป็น burning the body
ก็เลยเหมือนมาเรียกร้องเสรีภาพ โดยการเผาตัวเองแล้วเขาก็จุดไฟเผาตัวเอง
คือไต้หวันทำให้เรามาอินเรื่องราวของการปฏิวัติอะไรแบบนี้อีกครั้ง ว้าว ตกหลุมรักร้านนี้เลย เอ้ยเอ้ย เอ้า
อุ้ยบอกเป็นยี่ห้อที่อร่อยที่สุดแบบแสงออกปาก
แถวยาวมาก ยาวจนมองไม่เห็นร้านเลยอะทุกคนสรุปมันหมดแล้ว มีเบนโตะด้วยอะของน่ารักเยอะมาก Hello day 2 ก็ตอนนี้กำลังเดินไปกินหมูกรอบที่แถววัดหลงซานนะคะ ถึงแล้วนะคะ หมูกรอบหน้าวัด คนสะบัด นี่ไงหมูตุ๋นขึ้นชื่อของร้าน
ก็คืออันที่สอง
ใช่สอง
ถูกไหม
ราคาเท่าไหร่ ไม่มีใครทราบ เอ้า ราคาเท่าไหร่ ไม่บอกราคาเหรอ
ผู้ หูหยวนแปลว่าพนักงานจั่วจือโต๊ะ โซเก็บผู้หยวน โชจั่วจือ
รายการสั่งอาหาร แล้วคำว่าโจ๊กอยู่ล่างสุด ถามจริงนะ ได้มาแล้วหมูกรอบหน้าตาเป็น feel แบบหมูสามชั้นคลุกแป้งทอด แล้วก็มีน้ำจิ้มผักคะน้าสั่งผักมาด้วย
ไหน ลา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 
มันเป็นแบบข้าวเรียงเลยนะกับน้ำก็คือเป็นข้าวต้ม
ไทยพริกไทยค่ะ
ไม่เหมือนโจ๊กขอบคุณค่ะหมูกรอบข้าวคะน้าถึงแล้วจ้าวัดหลงซาน โอเคถึงวัดหลงซานแล้ว ก็เดี๋ยวขอตัวไปไหว้พระขอพรก่อน ไหว้พระเรียบร้อย แล้วก็ซื้อเครื่องรางมาแล้วด้วย เดี๋ยวจะไป activate กัน บอกว่าให้เราอะแกะเครื่องรางก่อน แล้วค่อยไป activate นะคะ ของแมวแล้วมันต้องแบบประกอบอะ ก็เลยไม่ได้แกะ เพราะว่าขี้เกียจประกอบ ก็ใส่ซองไปแต่ว่านอกนั้นที่เขาประกอบมาให้แล้วก็แกะได้ก็แกะได้
อันนี้ความรักจะมีสองแบบ
อืม
จริงๆมีอีกแบบหนึ่งสีขาว แต่รู้สึกแบบชอบสดใสได้ห้อยกระเป๋าได้น่ารักเป็นการงาน
อืม ก็จะได้
อันนี้ อันนี้ซื้อ
งานเข้าแบบ double ไปเลย
ใช่ แต่อันเนี้ยซื้อฝากเหมือนกันสองอันนี้
อ๋อ
อันนี้ให้ตัวเองเกี่ยวกับสุขภาพ
อืม อืม
เดี๋ยววันนี้จะเอาไปนอนกอด
นี่
ปั๊มกลับได้ อ่า
อ่า
สวยงาม
สวยงาม
สามารถมาเก็บ แลนด์มาร์กได้จากตรงนี้
ถึงแล้ว เจียงไคเชก Memorial ตรงนู้น ไป เข้าไปข้างในกัน
อันนี้100ไซส์ S
Bubble Tea ได้คิวแล้ว ร้านชานมที่อยากกิน มาแล้ว ชานมไต้หวัน แบบ original มากินถึงเจียงไคเชกเลย แล้วก็สั่งเป็น peanut toast มา สีน่ากินมาก ต้องของเช้า
สองสาม หนึ่งสองสาม
Peanut toast กินเลยนะ ให้ดู มันแบบ ชุ่มฉ่ำมาก ลมแรงมาก ร่มมึงไม่ผิดมึงเลือกมาถูกแล้ว ผิดที่ลม เดี๋ยวกำลังจะเดินไปดู ตรงจุดอนุสรณ์เจียงไคเชกกันนะคะ เข้าทางไหนคะเนี่ย ทางนี้เหรอคะ ทุกคนคือของจริงแบบใหญ่มากอะ คนเหลือตัวเท่ามด เอางี้ดีกว่า ใหญ่เกิน เขาบอกว่าขั้นบันไดสร้างตามจำนวนอายุ ของเจียงไคเชก อายุที่แบบมีชีวิตอยู่อะ ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่เดินขึ้นน่ะเหนื่อยเลย อายุยืนอยู่นะ นี่นะคะ ลุงเจียง จริงๆมันมี เอาไหน ตอนนี้ปั่นจักรยานดีกว่า
โอเค
อนุสรณ์เจียงไคเชกต้องมาเก็บเหรียญ
นี่
เหมือนไปพวกแบบ อะไรนะดิสนีย์แลนด์เลย
อืม
เห็นกล้องปะ
แต่แด
ตอนนี้ก็ลงมาที่ชั้น1แล้วนะคะ มี exhibition แล้วก็มีคลาสด้วย เหมือนจะเป็นฝีมือของเด็กๆนี่เก๋ว่ะ
เห็นแล้วนึกถึงตั้งเลย
น่ารักจัง
ที่นี่ค่อนข้างสนับสนุนงาน
ศิลปะ
เออตั้งแต่เด็กเล็กอ่ะ
ใช่ น่ารักจัง มีรูปภาพของ ชนเผ่าต่างๆ คนดูในนี้แบบสวยมากเห็นปะ ลงประตูอะเดินเข้าไป มันชื่องานว่า Flowers of Freedom ไปเข้าไปดูกันดีกว่า อุ้ยสวยมาก อันนี้แหละ จุดเนี้ยแหละ สายเนิร์ดประวัติศาสตร์จะต้องชอบ ในนี้น่าจะมีการเล่าเรื่องราวของ ไต้หวันมากกว่า ทุกชั้นที่ผ่านมา อันนี้เขาก็จะเล่าเรื่องราวของท่านเจียงไคเชกนะคะ ว่ามาเข้าร่วมกับพรรค ปฏิวัติจีนเนี่ยตอนไหน หรือว่าพรรคก๊กมินตั๋งที่เรารู้จักหรือว่าพรรคเสรีนิยมนั่นเอง เขาบอกว่าเข้าร่วมในช่วงปี 1913 นี่เป็นเอกสารที่เขาเซ็นเข้าร่วมพรรค โอ้ my god นี่คือรางวัลของลุงเจียง อ๋อ มีสงครามแปซิฟิกใช่ไหม แล้วก็อังกฤษเนี่ย ก็ให้ลุงเจียงมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของชัยชนะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 อันนี้ก็จะเล่าเรื่องราวที่ ในช่วงที่ญี่ปุ่นเขาแพ้สงครามโลกครั้งที่2นะคะ เขาก็เลยปลดปล่อยเกาะฟอร์โมซาหรือว่าประเทศไต้หวันในปัจจุบันเนี่ยให้เป็นอิสระ อันนี้เป็นธงของพรรคก๊กมินตั๋ง ก็จะมีสัญลักษณ์เป็น พระอาทิตย์แบบเนี้ย เหมือนกับที่ตอนนี้อยู่ในธงชาติไต้หวันเนาะ ชุดแต่งงานของลุงเจียงนะคะ เห็นไหมเนาะ คนเยอะอะ ไม่กล้าแทรกเข้าไป ก็คือเท่าที่ทราบเนี่ย ลุงเจียงไคเชกเขาไม่ได้มาที่เกาะฟอร์โมซาเพื่อที่จะตั้งประเทศไต้หวันนะคะ มา ชั่วคราวเฉยๆในช่วงที่สงครามกลางเมืองในจีนอะ พรรคก๊กมินตั๋งเนี่ยแพ้ใช่ไหมคะ เขาก็เลยลี้ภัยมาอยู่ที่เกาะฟอร์โมซา แล้วทีนี้เขาก็จะเหมือนแบบ มา reboot พลังเฉยๆที่เกาะฟอร์โมซา ก็จะเข้าไปตีกับ พรรค อะไรพรรคคอมมิวนิสต์อีกที แต่จนถึงแบบ เจียงไคเชกแบบตุยไปแล้วอ่ะ ก็ ยังไม่ได้กลับไปตีนะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นน่ะเขาก็ไม่ได้ปกครองประเทศเป็นเสรีนิยม เขาปกครองโดยระบอบเผด็จการทหาร แล้วก็ในช่วงนั้นน่ะก็จะมีแบบกฎอัยการศึก เราเคยดูในหนังมา คนที่แบบว่าเป็นแบบ LGBT อะไรเงี้ย แล้วมาเรียกร้องสิทธิของตัวเองอะจะโดนจับนะคะ แล้วก็ข้างๆกันมันเป็น exhibition อีกอันนึงนะคะ ทุกคนเราแบบใช้เวลาอยู่ในนี้นานมาก ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีอะไร คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวของกลายมาเป็นยุคเสรีนิยมนะคะอันนี้เป็น quote ของ 1984 นะคะ ใครเคยอ่านบ้าง
เออแนะนำให้ไปอ่านอันนั้นคือร้องไห้เลย
ฝากถุงเลยได้ปะ Oh my gosh อันนี้เป็น burning the body ฮะ
เขาคือผู้เสียสละที่แท้ทรู
อืม
กูมีคำถามอย่างหนึ่ง
ก็เป็นการเผาเพื่อประท้วง
ใช่อันเนี้ยคือห้องสำนักงานเขา
เออ อ่า
แล้วเขาก็ขังตัวเองอยู่20หรือกี่วันเนี่ยแหละ
ใครขัง
คุณชื่อเลยนะ
คนไหน
คนเนี้ย
เขาเป็นใคร
เขาคือนักประท้วงไงเสรีภาพคือเขาหาว่า
คนเนี้ยเหรอ อ่านว่าอะไรอ่ะ
ใช่
ชื่ออะไรนะสาย
เดี๋ยว
อ่านว่าอะไรทุกคน นี่เหรอ from Nylon เฉินเนี่ยนะ
เขาชื่อว่าเจิ้งหนานหลง
เจิ้งหนานหลง
เออคุณเจิ้งหนานหลงเนี่ย
เขาทำไม เขาเป็นนัก
เขาขังตัวเอง71วันเพื่อประท้วงข้อหากบฏคือเขาแค่ออกมาพูดเสรีภาพ
อ๋อ
ของชาวไต้หวันแต่เขาโดนก็เลยเหมือนมาเรียกร้องเสรีภาพโดยการขังตัวเองแล้วเขาก็จุดไฟเผาตัวเอง
อ่า อืม อืม อืม
ในสำนักงานของเขาก็เลยขนลุก
อาจจะจริงอาจจะไม่
อ่านแล้วคือร้องไห้เลย
เออ ว่าช่วงก่อนมันไม่ใช่เป็นช่วง democracy แบบเนี้ย มันเป็นช่วงเผด็จการทหาร
เออ search Google ตามต่อดีกว่าเพราะว่านี่ก็ไม่ได้ความรู้แน่นเออ
ใช่ เดี๋ยวไม่แม่น จริง ฟังหูไว้หูทุกคน
เออ
อันนี้ก็เป็น quote ของ
แต่ก็คือ
1984 เหมือนกัน เวลาที่มีเรื่องประท้วงอะไรอย่างเงี้ย เขาว่าชอบเอา ref จาก 1984 อะไปเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะออกมาประท้วงออกมาเรียกร้องสิทธิ์อะไรสักอย่าง ส่วนตัวเราก็อ่านอะงานของจอร์จ ออร์เวลอ่าน Animal Farm แล้วก็ 1984 อะไรประมาณเนี้ย แต่ 1984 อ่านไม่จบเลย เพราะว่าเนื้อหามันเยอะ แล้วก็อ่านยากอยู่ เดี๋ยวจะกลับไปอ่านอีกรอบนึง เห็นปะแบบคือไต้หวันทำให้เรามาอินเรื่องราวของการปฏิวัติอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ในช่วงเนี้ยที่มี conflict เรื่องเกาะเตียวหยูเซงกาคุใช่ไหมคะ คือคนจีนเนี่ยเรียกเกาะเนี้ยว่าเตียวหยู แต่ว่าคนญี่ปุ่นเรียกว่าเกาะเซงกากุ ก็คือมันเป็นเกาะที่อยู่ตรงกลางระหว่างญี่ปุ่นกับไต้หวัน ซึ่งถ้าเกิดว่ามันกลายมาเป็นของจีนเนี่ย จีนก็จะสามารถแบบบุกไต้หวันได้ง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะมีการปิดช่องทางน่านน้ำแถวๆนั้นทำให้ญี่ปุ่นไม่สามารถที่จะผ่านน่านน้ำแถวนั้นได้ เขาก็กลัวกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ประธานาธิบดีจีนหรือว่าสีจิ้นผิงอ่ะเขามี mission ที่อยากจะได้ไต้หวัน เหมือนที่วันแรกอ่ะที่เราเห็นว่าเขาแบบมีโปรเจกต์มีป้ายมีอะไรมาตั้งอ่ะเราก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอะไรพวกนี้นะเรื่องที่แบบว่าจีนทำท่าจะมายึดจะมาอะไรแบบเนี้ย ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวของ ประเทศไต้หวันแล้วก็ conflict ระหว่างกับจีน ว่าทำไมประเทศไต้หวันมันถึงเกิดขึ้นมาแล้วเจียงไคเชกมีความสำคัญยังไง ก็ให้มาที่อนุสรณ์เจียงไคเชกนะคะ
120อ่ะเธอจะกินชานมไหมหรือว่าเธอจะลองชิมไหมคนละครึ่งแก้วกับฉัน
ได้
เพราะฉันเดี๋ยวว่าคงกินเต็มแก้วไม่ได้แล้ว
ได้ Hello, can I get a combo set? One set.
จับเลยจ้า ขั้นแรก
อันนี้กุดลักว่ะเฮ้ย
เออ
เอ้าที่ไทยก็มี เพิ่งจะรู้ ว้าว มาแล้วค่ะ อืม ไม่ร้อน ตอนแรกคือว่าซุปมันน่าจะเยอะกว่านี้
แบบเนี้ยเพราะมันอาจจะเป็นแบบ brown sugar ด้วย
อืม แต่กูแบบตกหลุมรักร้านนี้อยู่เพราะกูชอบอะไรเลี่ยนๆ ไม่น้ำแข็งน้อยมากเลยอะ
อืม
มันไข่มุกมันอุ่น
ถ้าคนที่แบบ ไม่ชอบอะไรนัวๆมันก็จะแบบว่า
ไม่ชอบ
เออจะไม่มันจะไม่ชอบ
อืม
แต่เขาใส่น้ำแข็งน้อยไปหน่อยทุกคนแต่ในราคาเนี้ย
จริงๆแล้วมัน
ถือว่าโอเค
เออ ใช่ไหม จบ
กินสองคนก็คือเหลือเฟือ
แต่ถ้าร้านแรกก็ คนที่ชอบกินอะไรแบบ light ๆ
ร้านแรกมันจะเป็น เออใช่มันจะแบบคลีนคีนอย่างนั้นเออ
หอมชา อันเนี้ยไม่มีกลิ่นชาเลย
ส่วนใหญ่มันจะเป็นนมมากกว่าปะ
อืม อ๋อ มันจะเป็นชาได้ไงวะ ก็ในเมื่อว่ามันชื่อว่า
Brown sugar
Brown sugar
bubble tea
Boba milk แค่นี้เฉยๆอะ boba boba
เบอร์ โบบา กินเยอะ
ไปเลย
กูอยากเห็นมึงโตโต
ที่เรามาเที่ยวกันชิลมากเลยปะ
ไม่ชิวตั้งแต่กูกับมึงออกเที่ยว
ถึงแล้ว มาแล้วครับ มื้อเย็นของเรา
เชีย
อู้
นี่ไงไส้หมู
นี้สั่งเป็นแบบรวมมานะคะทุกคน แล้วก็ เป็นแบบ spicy ด้วย ไม่มีน้ำฟรีหรอ แบบน้ำฟรีบริการตัวเอง มันเป็นกระเพาะปลา
ไม่ คล้ายๆแต่เส้นมันจะเป็นเหมือน
อยู่ไร
feel เส้นแบบสุกเกินแบบ
เออ
overcook
ใช่แบบเป็นหมี่ที่สุกเกิน พวกแบบหมูอะไรเงี้ย
อืม
มันถึงเครื่องอยู่นะ
อืมมันตัดกับซอสที่เปรี้ยว
อืม
ๆถ้าเป็นคนไทยต้องบอกว่าเผ็ด
อืม
ถ้าไม่เผ็ดเลี่ยนเลย
ใช่ต้องสั่งเผ็ด ต้องให้เผ็ดเลี่ยน Oyster
还可以吗？这 OK 吗？阿红 OK 吗？这 OK 嘛哈，对啊，那不难就熟悉就好了。对，就
ไส้หมู อืม นุ่มมากเลยอยู่นี่
โหมีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยเหรอ
ไหนซากกระเบือวะ โอ้โห มีเป๊ปซี่เอ้ยก็วันนี้น่ารักอ่ะ
น่ารักมากมึง
เออ
ต้องเขี่ยลงมาสักสองครั้งน่าจะได้
ใช่
เฮ้ยดิวมึงอันนี้น่ารัก
อะไรกันครับเนี่ย เอาละครับ เอ้ยเอ้ยเอ้า
อุ้ย
มันกระเด้งอ่ะ
ประมาณนี้ได้ปะ
ช้อปปิ้งกันดีกว่า หืม
ที่เนี่ยไม่ใช่ร้านทั่วไป
มันเป็นร้านอะไร
เป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายส่งแล้วก็ถูกกว่าร้านทั่วไป
จริงเหรอ
เออเป็นร้านขายส่ง มีทุกอย่างมีเครื่องเขียนหรือมีข้างบนมีอะไรอย่างเงี้ยลองดู
เลิศ นี่น่าสนใจปะ มีเบนโตะด้วยอ่ะ ดูเครื่องสำอาง CA มี Baby Bright ของไทยด้วย ก็หยิบไปเลยสิครับ เขามีชั้นบนด้วยทุกคน โอ้โห น่ารักเกิน หยุดอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ได้ขึ้นไปแล้วข้างบน นี่ไง ฮีรักคุมะ
เอ้ย
น่ารักเนาะ
มึงเท่าไหร่อันเนี้ย
น่ารักจัง เออ ไปแปะตู้เย็นได้ใช่ปะ เอาละสายจดจะต้องรักสิ่งนี้ เฮ้ย
รูปเนี้ย เออน่ารักอะเหมาะกับมึงนะ
แต่เพิ่งซื้อไปดิ โอเคทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อน ของน่ารักเยอะมาก ตอนนี้อยู่แถวที่พัก ก็คือที่พักอะอยู่ใกล้ๆกับ โดนัทเจ้าดัง ตอนนี้ก็มาต่อแถวซื้อโดนัทอยู่ แล้วก็ฝากเพื่อนให้เอาของไปเก็บให้ เดี๋ยวจะได้มาชิมกันแล้วว่าอร่อยหรือเปล่า ทุกคนเห็นปะนี่คือแถวเนี่ยร้านอยู่หัวมุมตรงเนี้ยอันเนี้ย โหคือแบบแถวยาวมากยาวจนมองไม่เห็นร้านเลยอะ ทุกคนสรุปมันหมดแล้วเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยมากิน ตอนนี้ก็อยู่ในร้านคอสเมกแล้ว เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรที่น่าซื้อกลับไปบ้าง เฮ้ยน่ารักอ่ะ เดี๋ยวมาดูของฝากกันว่าจะได้อะไรอีกแล้วหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้ไปร้านคอสเมตมาก็ได้เครื่องสำอางมา อีกแล้ว เฮ้ยหนู ถูกมากหนูซื้ออะไรมั่งอ่ะ หนู
ที่แนะนำ
แนะนำหน่อยดิ
อันเนี้ยจะอยู่ที่270แต่ว่าเขาบอกเป็นยี่ห้อที่อร่อยที่สุดแบบแสงออกปาก อันใหญ่ 500แต่
หรอ วาร์ปกลับมาที่ห้องแล้วตอนนี้หนีกลับมาก่อน ปล่อยให้เพื่อนช้อปปิ้งไปเพราะว่า ไม่ไหวแล้วที่เนี่ยเขาแบบสูบบุหรี่กัน จริงจังอยู่นะก็เลยแบบรู้สึกเวียนหัว เมื่อกี้ไปคอสเมตมาก็ได้มา แนะนำให้ซื้อเป็นของแบรนด์ไต้หวันไปเลยเพราะว่าทุกอย่างมันราคาเหมือนกับที่ไทยเลยไม่ได้ต่างกันมากก็ซื้อของ1028มาเป็นแป้งนะคะ แล้วก็ซื้อ lip liner มา แล้วก็นี้ซื้อแผ่นแปะเท้ามาเดี๋ยวจะแปะเลยคืนนี้นอกนั้นก็ เป็นพวกขนม อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะไปเที่ยวที่ไหนต่อ รอชมได้เลย น่ารักมาก
สองสามสวยสองสาม สอง
หลงทางไปหลงทางมาแล้วมันก็ ร้านปิดหมดแล้วทุกคนรู้ไหมหม้อนี้เท่าไหร่ หม้อนี้แค่290เท่านั้น เทียบกับมือเราก็คือ อะไรกันครับเนี่ย เสี่ยวมากอ่ะกลัวจะกินไม่ได้ กินเหมือนรองเท้ารอดอ น้ำสนุปปี้ โหฟัน กลัวตอนคืนมันมากัดคอ เหล้ารสหมา เขามีชั้น2ด้วยทุกคน Oh my god ได้มาแล้วโดนัทที่ต่อแถวมายาวมาก
ที่วางกระเป๋าไว้
อืม